การปลูกกล้วยนี่เขามีวิธีการเลือกจังใดครับ
เลือกหน่อกล้วยก็คือเอาหน่อที่เหงามันใหญ่เหงามันแข็งแรงบ่ต้องเอาดินให้มันขึ้นสูงนี่นะพอพออมหัวกล้วยนี่หากมันก็สิออกไวมันก็ต้นกล้วยก็สิงามไว
เลือกต้น สวัสดีครับผมท็อปจากเพจแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้สำหรับวันนี้นะครับเราจะพามาดูวิธีการปลูกกล้วยจากคุณพ่อวีระเดชนะครับส่วนขั้นตอนการทำและวิธีการจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ ครับตอนนี้คุณพ่อก็อยู่ในสวนนะครับ สวัสดีครับคุณพ่อช่วยแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับผมนายวีระเดช มุลตะกร
ครับมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยังครับพ่อ
มื้อนี้ว่าสิมาเอาหน่อกล้วยนี่ไปปลูกขยายอีก
ครับพ่อสำหรับการปลูกกล้วยนี่เฮามีวิธีการเลือกจังใดครับเลือกต้น
เลือกหน่อกล้วยก็คือเอาหน่อที่ เหงามันใหญ่เหงามันแข็งแรงคือหน่อที่สมบูรณ์
อายุประมาณโดนปานใดครับพ่อ
ประมาณสองเดือนอยู่ที่
ถ้าเราเอาพวกนี้น้อยไปนี่มันสิเป็นหยังครับพ่อ
ว่ามันน้อยเกินไปแต่ว่าซุ่มเขาปลูกกล้วยหอมเขาเก่าหน่อยนะแต่ว่าเฮา คือคันคันต้นใหญ่เฮาปลูกบ่หลายเดือนมันก็สามารถที่ ที่ถอก ถอกดอก มันแล้วแต่ลางคนก็มักหน่อน้อย คันพูดสำหรับมันอึดนั่นล่ะ ผู้บ่อึดกับ หน่อใหญ่ดีกว่า เฮาปลูกเห็นผลไว งาม เห็นแล้ว
เขาได้เอ่อ ตอกล้วยมาแล้วเขาต้องได้มีการตัดแต่งอิหยังก่อนบ่ครับ
บ่เอาจังซี่เลยนี่ เอาเอาจังซี่เลยบ่ได้บ่ต้องตัดเอาตัดตัดตัดแต่ใบแห้งนี่ออก เอาแต่ใบใบมันที่มันแห้งนี่ออก
พอครับเฮาขุดหลุมนี่กว้างคูณยาว เลิกประมาณเท่าใดครับ
ความกว้างก็สิประมาณ ห้าสิบคูณห้าสิบล่ะ ลึกก็ประมาณห้าสิบ ได้แล้ว เอาบาดนี้
หลังจากเฮาขุดหลุมแล้วเฮาสิเฮ็ดอิหยังต่อครับพ่อ
ก็ขุดหลุมแล้วก็ต้นกล้วยเฮาก็เตรียมแล้วล่ะเอาลงเลยบัดนี้
เฮาได้มีการรองพื้นหรือว่าการเตรียมอย่างอื่นอีกบ่ครับ
บ่บ่บ่ต้องบ่ต้องใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นห้องพื้นคันคันมันตายคันเฮาอยากใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยก็จังเฮามาใส่ที่หลังสำหรับต้นกล้วยลงแล้วเนาะดินอยู่ข้างมันนี่ล่ะดินที่เฮา กวนขึ้นแล้วบ่ต้องเอาลงอีก คือเซาะหลุมเซาะข้างหลุมนี่ลงใส่เลย
เป็นหยังเฮาจังบ่ได้เอาลงครับพ่อ
คือเฮา บ่บ่ต้องขุดหลุมกว้างนะ ห้าสิบคูณห้าสิบนี่ก็บัดนี้เฮาก็เซาะข้างลงนี่
ก็คือหน้าดินเก่านี่เฮาก็บ่ใส่แม่นบ่ครับ
บ่ เอาขางขางดินนี่ใส่เลยบ่ต้องให้มันบ่บ่บ่ต้องเอาดินให้มันขึ้นสูง นี่แหละพอพออมหัวกล้วยนี่หากมันก็สิออกไว้มันก็ต้นกล้วยก็สิงามไว้
สำหรับวิธีนี้ปลูกจักเดือนครับพ่อจังสิได้กิน
ประมาณหกเดือน หกเดือนเจ็ดเดือนนี่แหละก็ได้นอแล้วได้หมากแล้ว
ครับสำหรับการปลูกเสร็จใหม่ๆนี่เราต้องได้รดน้ำหรือว่าการใส่ปุ๋ยช่วงใดนะครับ
น้ำบ่ได้ลด แต่ว่าถ้า เฮาอยากใส่ปุ๋ยก็คือ พอกล้วยกล้วยมันถอดยอด เฮาเห็นว่ามันติดแล้วเฮาก็มาใส่ได้เลย
ครับประมาณจักเดือนครับพ่อ
ที่ได้สิได้ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นน่ะ
ครับ
ประมาณสองเดือน เอาปุ๋ยมาใส่
พ่อครับเฮาถมดินลึกประมาณเท่าใดครับหรือว่าถ้าเฮาถมเต็มหลุมเลยมันสิมีข้อเสียจังใดนะครับ
ถมนี่คือ บ่บ่บ่เกินยี่สิบเซน ประมาณสิบ่สิบ่บ่เกินยี่สิบเซนกับสิบ่ถึง คือคันเฮาถมมาให้เต็มหลุมน่ะ ฮอดฮอดเพียกล้วยบ่ขึ้น กล้วยกล้วยสิบ่ขึ้นเพราะว่ามัน มันถมสูงเกินไปถมหลายเกินไปคือ หัวกล้วยมันอยู่ต่ำบ่ล่ะมันก็ ขันมาฮอดพี่มันให้ว่ามันถ่วมข้อล่ะ เพื่อนนั้นว่ามันถ่วมข้อกล้วยล่ะ คือถมให้วิดแช่หัว กับประมาณบ่เกินยี่สิบเซน เท่านั้น